หนุ่มฟอ ลอเฟียวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยหนุ่มฟอ เอาลอเฟียวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ยวันก่อนผมไปเซ็นทรัล วันก่อนผมไปเซ็นทรัล สาวๆถามฉัน บอกบอสกันใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ยเอาหนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวในโลกมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ย
จ้ะ
เมื่อวานไปเล่นองคลักษ์
องคลักษ์
วันก่อนไปเล่นองคลักษ์สาวๆมาทัก
ว่าไง
ผัวแม่ตักใช่ไหมเนี่ย
หนุ่มฟอ เอาลอเฟียวในโรงมีผมคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวจริงๆนะเนี่ย
ไม่มีใครเกี่ยว
รถตำรวจเขามาทำไม รถทหารเขามาทำไม
จับมึงกับกูไง ถามทำไมล่ะไอ้เฮีย ไปดิไปอยู่ด้วยกัน
ไปไหนแล้ว
แต่ละคนเนี่ยไม่พ้นคุก